สวัสดีครับ เกษตรลืมเข็มขัดวันนี้เพื่อนๆดูสิครับ ได้ปอฟางมัดเอา <laughs> วันนี้พาเพื่อนๆมาดูนี่ครับ ไม้ยืนต้นนะครับที่ มีชื่อของตองจองกับไม้ยอดนิยมที่สุดในเมืองไทยนะครับ ไม้ยอดนิยมที่สุดของเมืองไทยคืออะไรครับ ราคาแพงมากคือไม้ทะยูงใช่ไหมครับพยูงหรือทะยูงนะครับ อันนี้คือ ทะยิง นะครับทะยิงทะยูงเพื่อนๆรู้จักไหมนี่คือต้นทะยิงนะครับ ใน วงการไม้ล้อมเพื่อนๆเขาเรียกว่านางกวักครับ นี่ครับต้นนางกวักกวักเงินกวักทองกวักโชคลาภวาสนา เพื่อนๆมีติดสวนไว้บ้างหรือยังนะครับ เราไปล้อมต้นเล็กๆมาปลูกนะครับ อันนี้ประมาณ ปีกว่าๆแล้วเพื่อนๆนะ สวยนะครับ สวยนะทรงต้นก็ดีเพื่อนๆดูทรงต้นดีมากครับก็จะเป็น